ครับสวัสดีครับพบกันในช่วงเช้านะครับ ผมเพิ่งมาถึงตอนหกโมงครึ่งนะ เดี๋ยวมาหา ยู แอล กระสูบนะครับตอนนี้ผมอยู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมานะครับ ยู แอล กระสูบนะครับ นี่เลยครับ น้ำกำลังสวยเลยโอเคเดี๋ยวผมจะเดินเลาะฝั่งที่เป็นฝั่งขวานะครับไปเดี๋ยวเราลุยพร้อมๆกันเลยครับไป อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็จะเป็นเวทคันนะครับ หนึ่งขีดสี่ นะครับก็จะเป็นคัน Major Craft นะครับ Troutino นะครับ Area State นะครับ หนึ่งขีดสี่ นะครับประกบกับ Stella นะครับสาย ศูนย์จุดแปด นะครับ ไปเดี๋ยวลองดูครับไป วันนี้น้ำดีนะไม่ค่อยมีสวะครับ โอ้โหโอ้ตามตั้งแต่ไม้แรกเลย โอ้กัดไม่โดนกัดไม่โดน กัดไม่โดนครับโอ้โห กัดไม่โดน ดุจริงๆเลย โดนแล้วครับ กระสูบครับกระสูบ อุ้ย ผ้าไปพันอะไรวะ โอ้หลุดถ้างั้นโอ้ยังไม่หลุดยังไม่หลุด นี่ ไซส์เล็กนะครับไซส์สองสามนิ้ว ประมาณนี้ก็ถือว่าน่าตกแล้วครับ กับคัน ยู แอล อ่อนๆนะครับ หนึ่งขีดสี่ นะครับ โค้งๆสวยๆเลยฟินๆยามเช้าแล้วครับนี่ผมใช้เป็นเหยื่อผิวน้ำก่อนนะครับเป็น pencil นะครับ นี่ครับเต็มๆนะครับ เกี่ยวนิดเดียวโอเคไปเดี๋ยวปลดปลาแล้วเดี๋ยวตีกันต่อครับไป ปล่อยครับไป โดนแล้ว ครับ โอ้โอ้มีหลายตัวมีหลายตัวโอ้สี่ห้าตัวเลย เดี๋ยวรีบเก็บก่อน ใสสวยเลยนะ นี่ครับกระสูบตลาดน้ำครับ ไซส์ตัวกำลังดีเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวรีบปลดก่อนครับ เห็นมาเป็นฝูงเลยครับเมื่อกี้เห็นตามมาเป็นฝูงเลย นี่ครับโอเคปะครับเดี๋ยวเรารีบตกครับปะ นี่โดนอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม้ต่อไม้เลยเว้ย นี่ครับ กัดดีด้วยนะ วันนี้น้ำสวยนะ น้ำใส นี่ครับ เสร็จอีกตัวแล้วครับ กระสูบตลาดน้ำนะครับ กัดดีครับ วันนี้น้ำสวยครับ น้ำเป็นใสเขียวครับ แบบนี้กัดดีแน่นอน โอเคครับ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อครับ อืม โดนละเนี่ย นี่ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะ แต่สู้ดีนะครับ กระสูบคลองดำเนินนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่สู้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวปลดปลาแล้วปล่อยกันครับ อื้อหือ อื้อหือ วิ่งมาฉวยอย่างโหด กระสูบน้อยครับ ยามเช้าฟินฟิน โอ้ยลวงลวงลงไปแล้ว อื้อหือโดนเลย ตัวเล็กนะ ลงปุ๊บซัดเลย กระสูบน้อยครับ หลบอยู่ตรงข้างเสาครับ ปลดแล้วก็ปล่อยไปครับไป โดนแล้ว นี่ก็ไซส์เล็กครับ กัดดีนะมุมนั้น สองไม้สองตัวนั้นยังมีนี่อีกตัวหนึ่งครับ เห็นตัวอยู่ ปนอยู่กับปลาเสือนะ นี่ครับ ปล่อยครับไป กัดไม่โดน ไม่โดนอุ้ยไม่โดน อืม ตามมาซ้ำก็ไม่ได้ อืม นี่ เกี่ยวไม่เต็ม เอ้าโดนเลย ตีตรงไปครับฝูงอยู่ตรงนั้นครับ กัดปุ๊บโดนเลย ไซส์นี้ครับพอได้ตกครับพอได้ตีครับ ดูดเข้าไปเต็มๆเลยครับ สุดจัด เดี๋ยวค่อยปลดก่อนครับ ไซส์ไม่ใหญ่แต่ตกสนุกครับไซส์นี้ กินเรื่อยๆครับ โอเคเดี๋ยวปลดปลาแล้วเดี๋ยวปล่อยกันครับไป โดนแล้วนี่ครับ เอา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  เอา นี่ ตัวนี้ก็น่าจะฝูงเดียวกันกับที่ได้เมื่อกี้แหละครับ วิ่งมาฉวยโดนเลยครับเบ็ดคมด้วยนะนี่เบ็ดแวนฟุกนะครับคมมากครับ ปล่อยครับไป อืมโดน โอ้โห ขอให้มีตัวซุ่มครับยังไงก็โดนครับ นี่ครับ กระสูบน้อยคลองดำเนินตลาดน้ำดำเนิน โหนี่มาแป๊บเดียวนะตอนเช้านี่นะ กดไปไม่รู้กี่ตัวแล้วกัดดีจัด แล้วแต่วันด้วยนะครับ บางวันห่างตัวเลยก็ไม่กัดเลยก็มีครับ โอเคครับปล่อยครับไป อืมโดน ไซส์เล็กโอ้โหเล็กเล็กมากเลย นี่ ตามมาช่วยดุจริงๆ อ่าปลดก่อนครับไปปล่อย นี่ไง อ่าริมกำแพงมันสวย มีตัวจริงด้วย ไซส์เล็กครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ กระสูบน้อยกระสูบน้อย โอเคครับตัวนี้ปล่อยครับไปปล่อยฝั่งนี้ ครับก็ตอนนี้เริ่มสายแล้วนะครับ เรือเริ่มเยอะแล้วครับ ปลาไม่ค่อยกัดแล้ว จะกัดก็ตอนช่วงเช้ามืดนะครับกัดดี จะเป็นในช่วงไม่เกินไม่เกินเก้าโมงครับปลากัดดีครับ เดี๋ยวขอตัวลากลับกันก่อนนะครับ นะครับกับวันนี้นะครับกระสูบตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับในช่วงเช้าๆนะครับ นะครับบรรยากาศดีมากครับ ก็โอเคเดี๋ยวขอตัวลากลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ